รองอธิบดีผู้พิพากษาภาคเจ็ดเปิดโครงการสนับสนุนการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กเยาวชนและครอบครัว กิจกรรมครอบครัวอุ่นใจได้ลูกหลานคืน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้า กรกฎาคม มี สี่สิบสี่ เด็กเยาวชนผู้หลงผิด และเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเข้าบำบัดฟื้นฟู เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาบรมราชินีนาถกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า ค่ายสุรศรี อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นางสาวรจนาเสรณีปราการ รองอธิบดีผู้พิพากษาภาคเจ็ด เป็นประธานเปิดโครงการสนับสนุนการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กเยาวชนและครอบครัว และกิจกรรมครอบครัวอุ่นใจได้ลูกหลานคืน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางกนกพรศิลาภากุล ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสีคิ้วช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวรายงาน มีพันเอกพงษ์พัฒน์ห้องศิลา ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า กล่าวต้อนรับคณะผู้จัดโครงการ และพันโทอดิศัยเนตรสว่าง ผู้บังคับการกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า นำเสนอแผนการฝึกอบรมเด็กและเยาวชน มีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดในสังกัดสำนักงานผู้พิพากษาภาคเจ็ดจำนวน แปด จังหวัดรวม เก้า ศาล นางจันจีราพัฒนสิริพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาญจนบุรี รวมทั้งคณะผู้พิพากษาสมทบ คณะผู้ประนีประนอมประจำศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดจาก แปด จังหวัดรวม เก้า ศาล ข้าราชการทหารตำรวจเข้าร่วม โดยโครงการสนับสนุนการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กเยาวชนและครอบครัว กิจกรรมครอบครัวอุ่นใจได้ลูกหลานคืน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้ วัตถุประสงค์ของโครงการที่จัดขึ้น เพื่อช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ให้ได้รับการแก้ไขบำบัดและฟื้นฟู เพื่อป้องกันการกระทำผิดซ้ำ โดยมุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เสริมสร้างระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ และทักษะการดำเนินชีวิต รวมถึงการเสริมสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับครอบครัวและสังคมโดยมีกลุ่มเป้าหมายคือเด็กและเยาวชนผู้กระทำความผิดที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม ของศาลเยาวชนและครอบครัวในสังกัดสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคเจ็ดจำนวน สี่สิบสี่ คนจาก เก้า ศาล นางสาวรสนาเสรณีปราการรองอธิบดีผู้พิพากษาภาคเจ็ดกล่าวว่า โครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาเด็กและเยาวชน ให้สามารถกลับคืนสู่สังคมได้อย่างมีคุณภาพปลูกฝังให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้า สืบเนื่องต่อไป ด้านนางกนกพรศิลาภากุลผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวเพิ่มเติมว่า นอกจากจะได้รับความร่วมมือจากศาลเยาวชนและครอบครัวในสังกัดสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคเจ็ดแล้ว ยังได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานในสังกัดกองพลทหารราบที่เก้าโดยกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ยี่สิบเก้าที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่และกำลังพลในการจัดโครงการเพื่อให้การแก้ไขฟื้นฟูเด็กและเยาวชนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพตรงกับสภาพปัญหาและป้องกันการกระทำผิดซ้ำสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของกฎหมายที่มุ่งเน้นการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูมากกว่าการลงโทษ เพราะเด็กและเยาวชนคืออนาคตของชาติแต่ในปัจจุบันสังคมมีความซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วส่งผลกระทบโดยตรงต่อเด็กและเยาวชนทำให้หลายคนหลงผิดและเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรีจึงจัดโครงการนี้ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมได้รับการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเสริมสร้างระเบียบวินัยความรับผิดชอบและทักษะชีวิตรวมทั้งฟื้นฟูสัมพันธภาพที่ดีกับครอบครัวและสังคมเพื่อให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติสุขและไม่หวนกลับไปกระทำความผิดซ้ำอีกต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับศาลเยาวชนและครอบครัวที่อยู่ในสังกัดสำนักงานผู้พิพากษาภาคเจ็ดจำนวนแปดจังหวัดรวมเก้าศาลประกอบด้วย หนึ่ง ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรี สอง จังหวัดสมุทรสาคร สาม จังหวัดนครปฐม สี่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ห้า จังหวัดเพชรบุรี หก จังหวัดสุพรรณบุรี เจ็ด จังหวัดราชบุรี แปด ศาลจังหวัดทองผาภูมิ และ เก้า จังหวัดสมุทรสงคราม
ค่ะแล้วก็มีแขกผู้มีเกียรติอีกสองท่านนะคะลำดับสุดท้ายนะคะเรียนเชิญท่านผู้อำนวย ที่สองนะคะขออนุญาตเตรียมความพร้อมนะคะเรียนเชิญ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่เราได้รับพิพากษาหัวหน้าศาลนะคะในสังกัดผู้พิพากษาสมทบนะคะได้มาร่วมกิจกรรมของเราในวันนี้ค่ะ
พร้อมนะครับหนึ่ง หนึ่งสองสามครับ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีทั้งหมดนะคะก็เรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ในวันนี้นะคะเรามีสื่อมวลชนไทยรัฐนะคะหนังสือพิมพ์เรือนะคะ
ก็อันนี้ สิบเอ็ดเหมือนกันใช่ไหม ตกลงว่าตัวแทนของจังหวัดไม่ได้มา
ทีวีนะคะ
ตรงนี้ในส่วนส่วนส่วนตัวของ รองเองนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องการ ภาพรวมมากกว่าว่าภาพรวมเป้าหมายของโครงการนี้ก็คือจะเป็นการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนให้คืนสู่ครอบครัวนะคะสังคมและก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแบบดั้งเดิมที่เคยมีที่เขาเคยอยู่อย่างมีความสุขกันมา แต่ในส่วนของรายละเอียดของโครงการคงจะต้อง ให้ท่านหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรีให้รายละเอียดนะคะ
ฟื้นฟูเด็กและเยาวชนในกิจกรรมครอบครัวอุ่นใจได้ลูกหลานคืน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรีร่วมกับศาลเยาวชนและครอบครัวในสังกัดสำนักงานอธิบดีภาคเจ็ด ซึ่งได้แก่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาครนะคะ นครปฐม ราชบุรี ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี แล้วก็มีศาลจังหวัดนครทองผาภูมินะคะ ที่จะมาเข้าร่วมส่งเด็กเข้าร่วมกิจกรรมด้วย ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยมีจัดในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยได้รับความร่วมมือจากกองพลทหารราบที่ เก้า และกองเก้านะคะ ได้อนุเคราะห์สถานที่และอนุเคราะห์กองพลทหารที่เอามาช่วยในทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในกิจกรรมครั้งนี้มีเป้าหมายแล้วเนี่ยต้องการ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเด็กค่ะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเด็กให้ดีขึ้น ไม่หวนกลับไปในการกระทำผิดครั้ง โดยเน้นนะคะ โครงการนี้เน้นในเรื่องของระเบียบวินัย แล้วก็ความรับผิดชอบที่มีต่อตนเองของเด็กและเยาวชนนะคะ ครั้งนี้มีเด็กและเยาวชนเข้าร่วมทั้งหมดจากแต่ละศาลส่งเข้ามาร่วมนะคะ ทั้งหมด สี่สิบสี่ คนนะคะ ซึ่งเด็กคนนี้จะเน้นในเรื่องของกิจกรรมก็คือความมีระเบียบวินัย แล้วก็ความรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อครอบครัว ต่อสังคมนะคะ จะมีกิจกรรมทั้งในส่วนที่เป็นทฤษฎีและภาคปฏิบัติ